ผู้ชายชอบพูดดี บอกกับฉันว่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดไป แต่ก็ยังจะชู้หลายใจยังไม่ยอมจะหยุดที่ใคร มักง่ายคำพูดเธอเหมือนลำบาก เชื่อเธอฉันคงเป็นควายงมงายเพราะคำว่ารักคำที่เธอทำมันติดปากโดยไม่ตั้งใจ ปากเธอมันไรพูดเป็นร้อยไม่จริงสักครั้งแค่คำเธอพร่ำพร่ำว่ารักนะใครต่อใคร ไอ้คำที่ฟังดูดีแต่มันมาจากความมักง่ายอย่าทำให้ความจริงใจมันไม่มี ปากของเธอโคตรตอบปลอม เป็นปลาหมอก็คงจะเป็นตายไม่เหลือดี แต่กับเธอคงไม่ระคายอยากปากไว้ปากดีอย่างนี้ พูดได้ไม่มีสิ้นสุด ไม่อายปาก เชื่อเธอฉันคงเป็นควายงมงายเพราะคำว่ารักคำที่เธอทำมันติดปากโดยไม่ตั้งใจ ปากเธอมันไรพูดเป็นร้อยไม่จริงสักคำแค่คำเธอพร่ำพร่ำว่ารักนะใครต่อใคร ไอ้คำที่ฟังดูดีแต่มันมาจากความมักง่ายอย่าทำให้ความจริงใจมันไม่มี ปากเธอมันร้อยพูดเป็นร้อยไม่จริงสักคำแค่คำเธอพร่ำพร่ำว่ารักนะใครต่อใคร ไอ้คำที่ฟังดูดีแต่มันมาจากความมักง่ายอย่าทำให้ความจริงใจมันไม่มี มันไม่มี มันไม่มี
ขอบใจจริงๆที่มารักผู้ชายอย่างฉัน ทุ่มเทให้กันเกินกว่าใคร เมื่อชีวิตยังขาดเกิน เมื่อเราต้องเจอเรื่องร้าย เธอจะรับมันได้หรือเปล่า เมื่อมันไม่สุขสบาย เหมือนใครคนอื่นเขา แต่จะมีสองเราช่วยกันฟันฝ่า ขอบใจจริงๆที่มารักผู้ชายอย่างฉัน ทุ่มเทให้กันเกินกว่าใคร เธอจะลำบากกับฉันได้ไหม เธอจะร่วมทางกับฉันได้หรือเปล่า เมื่อมันไม่สุขสบายเหมือนใครอื่นเขา อาจจะมีสองเราช่วยกันฟันฝ่า ขอบใจจริงๆที่มารักผู้ชายอย่างฉัน ทุ่มเทให้กันเกินกว่าใคร เธอจะลำบากกับฉันได้ไหม เธอจะร่วมทางกับฉันได้หรือเปล่า เมื่อมันไม่สุขสบายเหมือนใครอื่นเขา แต่จะมีสองเราช่วยกันฟันฝ่า แหนหน้ามองท้องฟ้าเห็นดวงดาวเกลื่อนฟ้า นั่นคือตัวแทนความฝันที่ยังห่างไกล แหนหน้ามองทะเล เห็นพายุคลื่นลมมากมายนั่นคือตัวแทนเส้นทางที่เธอ และฉันต้องฟันฝ่าเธอจะลำบากกับฉันได้ไหม เธอจะร่วมทางกับฉันได้หรือเปล่า เมื่อมันไม่สุขสบายเหมือนใครอื่นเขา แต่จะมีสองเราช่วยกันฟันฝ่าบนเส้นทาง ที่เดินด้วยกันแค่สองคน
สู่กันฟังได้นะคะ ตอนนี้สวัสดียี่สิบห้า
ครับ
ท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมแวะชมทักทายกันได้นะคะ อยู่กันนานๆ อยู่กันยาวๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็
พี่พี่โอพี่โอ
อืม มีเกมมาด้วยนะคะ
ว่า
คือเอ่อคือถ้าไม่มี ดี แอล ซี คือเราจะเล่นไม่ได้ใช่ป่ะ
ก็ต้องวิ่งวิ่งอยู่แถบอื่นก่อนอ่ะ
ไม่แล้วคือแล้วคือ ดี แอล ซี คืออ๋อคือพี่เล่นในไอ้นี่ไอ้ ที เอ็ม พี ใช่ไหม
ใช่
ไม่ไอ
โอเคการกดไลค์ครับ
ไอ ไอแต่ ที เอ็ม พี คือมันเชื่อมต่อได้ไม่ใช่เหรอ แล้วค ดี แอล ซี อะ
พี่ยังไม่ได้เข้าเลยรอแป๊บนึงมันเชื่อมต่อกันไปหมดแหละ
แล้ว แล้วพี่เข้าเซิร์ฟไหนกันอ่ะ
เออน่าจะเป็น เอส จี พี ใช่ไหมไบ เอส จี พี ใช่ไหม เอส จี พี ครับผม
หึเซิร์ฟไหนนะ
เอส จี พี
เอ่อ Beyond นะคะ Beyond Beyond เอ่อ Baltic the Sea นะคะ ก็เป็นอีก อีก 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 อีกพื้นที่หนึ่งที่สวยค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็กติกาง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ ขับรถไปด้วย คุยไปด้วย ชื่นชมธรรมชาติไปด้วย ส่งของไปด้วยนะคะ เออ เราอยู่เซิร์ฟนี้คนเดียวนะคะ ไม่มีใครเตะเราออก เอ่อ ทาง Discord ได้ยินเราหรือเปล่า
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับ
เจ๊แกน่าจะไม่ได้ยินหรอกเฮ้ยพี่ไอผมว่าผมมี ดี แอล ซี นะแต่ ดี แอล ซี มันไม่ขึ้นสีฟ้าให้อะอะไร
ฮัลโหล
ครับผมได้ยินอยู่ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะอ่ายังขับทีมแนะนำ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมเป็นปื้มครับผมผมเอ่อชื่อปื้มครับผมฝากติดตามเพจปื้มจุดอธิบดีด้วยครับ
ได้เลยค่ะ มีใครบ้างเนาะ
อืม
ผมโอเกมเมอร์ครับผม
ค่ะโอ้ค่ะ
ผมโอครับผมเพจโอเกมเมอร์ครับผมฝากติดตามด้วยครับผม
จะเราจะถอย
แล้วมีมีน้องใหม่เข้ามาครับผมพี่
ค่ะ
น้องเขาชื่อแก้มครับผม
จ้ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมผมชื่อแก้มครับผมอายุสิบสามครับก็ทำช่อง YouTube ครับผมชื่อว่าแก้มทีวีฮะ
แก้มทีวีนะคะ
ใช่ฮะเดี๋ยวอนาคตน่าจะเปลี่ยนชื่อแหละ
โอ้ อ้าวได้ เปลี่ยนชื่อได้ด้วย
<chuckles>
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยังขับทีมนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟไหนพี่ พี่อยู่เซิร์ฟ ยู เอส อยู่คนเดียวเลย
S S S G P
เอ้ย เอช พี เป็นคนเดียวไงพี่อยากเป็นที่หนึ่ง
โอ้โห ไม่ต้องแล้วพี่อันดับนั้นน่ะ
ผมก็ต้องออกใหม่ดิวะ
งั้นไม่เป็นไรงั้นผมเดี๋ยวผมไปขับในเมืองอื่นรอก็ได้พี่เดี๋ยวผมมี ไม่มี ดี แอล ซี เศร้า เท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีเดียวสิ
เท่าไหร่อ่ะไอเอ่อไอ ดี แอล ซี นั่นอ่ะ
สามแสนมั้งนะถ้าจำไม่ผิด
เนอะฮะฮะ
สามร้อย
ฮะ
อ๋อสามร้อยสามร้อยครับสามร้อย
เดี๋ยวเอาเลยฮะตามสบายฮะเดี๋ยวผมไปเล่นเมืองอื่นรอก็ได้ฮะ
อืมมาพูดนั่งพูดคุยกัน
ไปวิ่งอยู่ตรงเขต มีโกอิงเอิร์ไหมอ่ะ
เออ
ตรงไหนอยู่
ถ้าว่า ถ้าว่ามีแมปโกอิงเอิร์ก็ไปวิ่งรอที่โกอิงเอิร์ก็ได้ ไปเปิด
ไม่มี map อะไรเลยจ้าไม่มีดี
โอ้ไม่มี
แอล ซี อะไรเลย
หน้า
ดี แอล ซี เลย
หน้าจอขึ้น
อ่า
อยู่บขสเหรอ
อ่าเซิร์ฟอะไรนะฮะ
เอส จี พี ครับผม
เอส พี
เอส จี พี ที่มีอยู่สามห้าคนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ฮะ
โอเคจอยไปละ ไม่มี
สวัสดีน้องเปิ้ลรถพ่วงซิ่งค่ะสวัสดีจ้ะ
ดูในไลน์
เดี๋ยวว่าเราไม่อ่านคอมเมนต์อีกนะคะ
พี่ได้เบอร์สอง
พี่โอได้เบอร์สองผมได้เบอร์ยี่สิบสอง เย้ยเลขสองว่ะพี่
อื้อหือ พี่ไม่สู้ใคร
เฮ้ยพี่กาลาดผมก็หมายเลขสองว่ะ เฮ้ยต้องเลขสองแล้วเนี่ยหวยงวดนี้พี่แถมตอนนี้สองทุ่มด้วย ไอ้ยะ
อย่าบอกนะ
เฮ้ยพี่ผม trailer ผมโดน damage ไปสองด้วยอะพี่
เออพี่อยู่พี่อยู่กะลาด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่ ทำไมพี่มีแต่หาง หัวรถพี่ไปไหนอ่ะ
ผมเห็นว่าพี่โอมีหางนะพี่
อ้าว โอ้ย
อยู่กาละ เมือง โคอะไรสักอย่างเนี่ยแหละพอดก้าน่ะเมืองที่เรา
โอก็อตก้า
ใช่ ที่เรามาจบเมื่อคืนนั่นแหละ
เอาเมื่อคืนไบร์ทอยู่ด้วยเหรอ
อยู่
ใช่เหรอ
ใช่ อยู่กาลาด พี่หายตัวได้ไง ก็ตอนนี้ไบค์อยู่ไหนอ่ะ อยู่เซอร์วิสบขสตรงไหน
ไม่ทำอะไรบกส
บขสมันอยู่นอกเมืองวะ
อ๋อ อืม แต่เราก็ว่าแล้ว
อ๋อเจอแล้ว service ก็บอก service หน่อย
เออ
บขสงบขสอะไรที่ไหน
ใคร
อยู่ตรงไหน
เซอร์วิส เนี่ยพี่หาพ่วงเอง
พ่วงพี่จอดอยู่ที่กาลาด
ตัวเองยังอยู่ เออนั่นน่ะดิแล้วตัวเองมาทำอะไรที่ service เนี่ยไม่เข้าใจ
อะไร ที่ไหนวะบขส ไม่เห็น มันก็มีแต่ที่นอนอ่ะ
อ่ะ เออบกสอยู่ไหน เขาบอกเจอกันกาลาดจบกาลาดเจอกาลาดไปบกสไหนอีก
มันไม่มีเลยนะบขสอยู่ตรงนี้ จุดจุดไบค์ก็ไม่มีเนี่ย
อ้าว แล้วพ่วงเราไปไหนเนี่ย อืม พ่วงหาย ใครขโมยพ่วง พ่วงฉันหาย เหลือแต่ไฟแช็ก เออจริงๆมันอยู่ที่นี่แล้วนะก็ไปไหนหว่า
พี่ไปกดเออเก็บไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย พี่ก็กดออกมาใช้ใหม่ดินั่นไงมาแล้วไง
นี่ไง ไม่อ่ะเมื่อกี้พอพอพี่นึกหาไม่เจอพี่ก็นึกว่าพี่ยังไม่ได้ไปเอามาพี่ก็กดใหม่เลยแล้วมันก็แบบ อ๋อเจอแล้ว มา แล้วตอนนี้เหลือใครรอรอใครวะ สวัสดีทั้งสิบสามท่านด้วยนะคะตอนนี้เราก็ เอาแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ได้จัดไป สี่คนน้องใหม่เหรอ น้องแก้มเหรอ
น้องแก้มไม่มี ดี แอล ซี ครับผม
อ๋อ น้องแก้มนี่มาจากไหนอ่ะ
เอ้น้องเขาทักมาหาผมครับ แล้วเขาก็บอกว่า
อ๋อ
เขาทักมาถามว่าเขาทักมาถามผมว่า น้องเขาเข้าทัก เอ็ม พี ไม่ได้ผมก็เลยทำการแก้ไขให้
อืม
เอาก็แน่นอนอ่ะ
ดีครับพี่คาทูน สวัสดี Hello Andy thank you for like my stream
พี่ผม อยาก
Let share my stream too
พี่ผมอยากให้ลูกเพจพี่ดูว่าหัวรถพี่อ่ะกับหัวรถผมอันไหนคือสีฟ้าถ้าถ้าสีฟ้ากดหนึ่งหัวรถ
ว่าไง <laughs> นี่ นั่นไง
ถ้าหัวรถผมอ่ะให้พิมพ์คำว่าโอถ้าหัวรถพี่ให้กดให้กดพิมพ์คำว่าเลขหนึ่งพิมพ์เลขหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยของพี่เป็นสีน้ำเงิน แต่พ่วงอะโอเคเป็นสีฟ้าแต่อ่ะโอเค
นี้มันต้อง มันต้องใช้ไอ้เปอร์เซ็นต์สีเหมือนผมเนี่ยสีฟ้า
Hi Hi Mister Sun Lin Nice to meet you. Yeah, welcome to my world วี เจ Maki C มาช้าหน่อยครับพอดีเพิ่งกลับถึงไทยครับโอเคได้ครับน้องเพชรยินดีต้อนรับกลับเมืองไทยนะจ๊ะไปฉีดวัคซีนมาเหรอ
ได้กักตัวไหมอ่ะ
อ่าทุกคนนะคะตอนนี้นะคะที่อยู่หน้าจอทุกท่านนะคะเอ่อเห็นว่ารถรถคันด้านไหนล่ะเราจะเห็นชื่อป่ะสีฟ้า สีฟ้า Hi today Medicine for final test in Thai โอเคฮะ only ninety-seven โอเคโอเค no problem. Wow, very good.
คันไหนคือสีฟ้าคันไหนคือสีน้ำเงิน
เออคันไหนคือสีฟ้านะคะคันไหนไป
พี่ ผมมองยังไงก็
ไปไม่ได้หลอกลวง
ถนนสีน้ำตาลพี่ถนนสีน้ำตาล
คันคันไหนสีฟ้าคะคันไหนสีฟ้าถ้าคันที่อยู่ข้างหน้าเอ้ยพูดไงดีเออเห็นเห็นกันอยู่อะนะคันที่บาคอนเนี่ยสีสีส้มข้างบนเนี่ยจะบอกว่าไงวะคันที่เลยหน้ามานิดนึงนะคะถ้าสีฟ้ากดเออโอนะคะ
อ่า มันน่าจะเป็น
He mistake two of them are very stupid. Oh my god. Oh, really?
มันมันมันน่าจะมันมันน่าจะเป็นสีเขียวนะฮะ
โอ้โห
ฉีกไหม
สีเขียว
Yeah.
เอาไม่ได้เกม
ไปสอบใบขับขี่
How many
ฟ้า
ไปสอบใบขับขี่ไม่ผ่านนั่นแหละ
people in the
เฮ้ยพาดิแค่ตาบอดสี
class class in test you test online? ไม่มีใครเล่นกับเราเลยน้องเพชรน้องเพชรบอกว่าคันไหนสีฟ้านะคะ ถ้าคันที่นำหน้าอยู่เนี่ย อย่าลืมกด Y เนอะ
คันที่มีธงชาติอะครับ
ไหนธงชาติพี่ไม่เห็นไง
อ้าว
คนอื่นเขาจะเห็นปะ
เห็น
ต้องเห็นอยู่แล้วแหละ
เห็นแหละเห็นแหละ
อ๋อจริงเหรอ คันที่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรกู๊ดเนี่ยตุ๊กตา
อ๋อดูเฟนดอไม่ใช่
อ่าโอเกมเมอร์นะคะ เห็นไหมโอเกมเมอร์
กริฟฟินดอร์ <laughs>
โอ้ย
ผมก็ได้สิทธิ์ ลุ้นรับเกมแล้วครับผมถ้าคุณตอบถูก
นี่ <laughs> ถ้ารุ่นรับเกมนะ ต้องบอกว่าคันเล็กนี่สีฟ้านะคะ <laughs> ไม่งั้นก็จะถือว่าสละสิทธิ์ โอเค เราไปตามแผนของเรานะคะ But anyway you you will have
สรุปแล้วเราวิ่ง
any test นะคะ
เราวิ่งกี่คัน
น่าจะสี่คันแค่นั้นละมั้ง
ไม่กี่คัน แยกเนี่ย มันจะมี
แยกสองสองเหรอ
น้องปื้มน้องปื้ม มาร์คแผนที่ที่พี่ส่งให้แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วพี่
ถ้างั้น
เอ้ย
ให้น้องปื้มวิ่งกับ
โอเค
พี่ไบค์
ได้พี่ได้ครับ
sure
รอ
Hope anything
รอกับผมก่อนแป๊บนึง
you will be okay also too.
เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวนั่ง
Yeah.
หนุ่มคอ
เอามามามา
I'm happy. I will live one and every night with my team.
เฟี้ยวมีผมคนเดียว นั้นหรือเปล่า นะเนี่ย
If the another day you want to join with us, come on. Welcome to my team again. Guten Tag ไปทีนี้ออกกันได้แล้วเหรอ เราไม่ถ่ายรูปเหรอ เหลือใคร Slacker Slacker อยู่ไหน
พี่ไบร์ท
Slacker อยู่ไหนอะ
ไบค์หายไปไหนก็ไม่รู้เลย
เอาไปหาย
พี่เข้ามาทีหลังเขาพี่ได้เบอร์สามอ่ะ
ของพี่อะเหรอ
ใช่
อ่ะมาเพิ่ม
หลังใครอ๋อ
เพิ่ม
ครับพี่เอ้ยครับ
ครับพี่
อ้าว
อ่าฮะ ว่า
อยากเล่นมุกไหมจะส่งมุกให้
ของปื้มทำไมยี่สิบสอง
เดี๋ยวคอยดูมาส่งมาเรื่อยๆก็ได้แล้วแต่บางจังหวะนะนะ
จะส่งมุกให้ เอ้ยส่งไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย
แก้มแก้มอยู่จังหวัดอะไรครับ
อ่าเอาบ้านเกิดหรือที่อยู่ตอนนี้ฮะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ตอ่าตอนนี้กรุงเทพครับผม
ตอนเนี้ย อ๋อแถวไหนเอ่ย
แถวประเวศฮะ
อ๋อ
อ๋อนี่คือรู้จัก
อยู่ตรงไหนอะประเวศ
หนาเรียบร้อย
รู้จักรู้จัก รู้จักรู้จักอยู่ตรงไหนสวนหลวง
อ่า สวนใช่ใช่ใช่อ่าไม่ใช่สวนหลวงอ่าสวน
สวนสมเด็จ สวนสมเด็จย่า
สวนห้าสิบพรรษาฮะ
อ๋อเข้าไปข้างในไหม
ข้างในอ่ะไม่นะไม่ใช่ใช่ข้างข้างข้างใน
พี่อยู่พี่พี่มี พี่มีไอ้นี่อยู่ที่ รามสองไง
อ๋อรามสอง อยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่